ไก่ วรายุฑเผยคลิปนาทีชีวิตรอดหวุดหวิดจากรถบัสกลางกรุงเบิร์น ผู้จัดละครคนดังไก่ วรายุฑพักผ่อนเติมเต็มชีวิต ด้วยการเหินฟ้าไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนแห่งความโรแมนติกทริปนี้เจ้าตัวไม่ได้ไปกับหวานใจหนุ่มชาวเกาหลีแต่เป็นการแท็กทีมน้องสาวคนสนิทจอย รินลณีไปเป็นเพื่อนร่วมทริปร่วมเฮฮา ไก่ วรายุฑพาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างที่ไก่ วรายุฑและจอย รินลณีกำลังเดินท่องเที่ยวในกรุงเบิร์น โดยใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปพวกเขากำลังเล่าถึงความสวยงามของเมืองหลวงสวิตเซอร์แลนด์อยู่ดีๆก็มีรถบัสพุ่งเข้ามาจากด้านหลังระยะประชิดเคราะห์ดีที่หลบกันทันไก่ วรายุฑเปิดเผยเรื่องราวนี้ผ่านโซเชียลมีเดียโดยระบุว่า นาทีระทึกเกือบขิดแล้ววรายุฑเอ๋ย กำลังอธิบายความสวยงามของกรุงเบิร์นเมืองหลวงสวิตเซอร์แลนด์กับน้องรักจอย รินลณีอยู่ดีๆรถรางก็พุ่งมาจากทางด้านหลัง เพราะที่นี่ใช้ไฟฟ้าเลยไม่มีเสียงเครื่องยนต์ พี่เองก็ไม่ชินและไม่ได้ระวังตัวจริงๆไม่ใช่ว่าเล่นแต่มือถือเลยไม่ได้ดูรถรางวิ่งนะครับแต่มันคือประสบการณ์จริงๆเฮ้อไก่เอ้ยเกือบไปแล้วจอย ไอ เอ็น แอล เอ เอ็น อี อี มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้บางคนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจและโชคดีที่ไก่ วรายุฑ และจอย รินลณีรอดมาได้บางคนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเดินอาจทำให้ไม่ทันระวังและอาจเกิดอันตรายได้อย่างไรก็ตามชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างแสดงความห่วงใยและขอให้ทั้งสองคนปลอดภัยและขอให้ระมัดระวังตัวมากขึ้นในอนาคต สรุป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไก่ วรายุฑและจอย รินลณีเป็นเรื่องที่น่าตกใจแต่ก็เป็นเรื่องที่เตือนใจให้เราทุกคนระมัดระวังตัวมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้โทรศัพท์มือถือขณะเดินเพราะอาจทำให้ไม่ทันระวังและเกิดอันตรายได้